โดนเรียบร้อยวะนะเรียบร้อยแล้วนั่แนงแรกมันก็ต้องแหกไม้อย่างนี้โดนแล้วบอลนะโดนแล้วเว้ยเออโดนแลว้วะไอ้เนี่ยสไปดี้พี่น้องเมื่อนี้ยกับผมพ่อกันเนี่ยน้องก,กับซ่องเบาวนินคนอินดีน้นาะสงวนเมื่อนี้ยฮะก็สิพาไปยามกาบนอนยามใส่กะบดถ่าย <laughs> เบิ่งซจำถ่ายเบิ่งตอนยามเลยนะ เมื่อไหนกับมากับนายพันเจ้ยแล้วกับบ่าวกี่แล้วทั้งคูเป็นบรรยากาศเนี่ยมันเศร้าเนาะตทวินก็จะเกินละหนาวขนาดเมื่อนี้นะเบิ่งแต่เสือก็หู้อะไรท่านทัานเสือเกาหลีคนโอเคแล้วสงวนจะเป็นอะไรกับเบิ่งหลังแหลกเอาตอนนี้ก็มาหอดหวยแล้วเนาะ แตปขัวแตวขัวกับเป็นตาญาตนี่เป็นตาบอกกล้ากัใจอย่านี้โอ้ยกูจะไปได้เฮ้ยกูจะไปโตกบออกจากด้อนเฮ้ยมาจากไหน้องนางแลกไปขับไปบังเลยอย่างไรล่ะนางแรกมันก็ต้องแหกไม้อย่างนี้โดนร้วบน่ะโดนแล้วเว้ เออโดนแล้วฮะให้โยกขำนึงหนึ่งนะฮนี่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 ลังแรกเลยนี่ดิเถือเถือฟ้าเลยนะเถือฟ้อมาอีกจะกครูมโดนแล้วนี่ยโดนไปแล้วหลังหนึ่งนะหลังแรกมันต้องแหกมาอันเขาว่าทำเงินไกลๆด้วยยับเนี่เนาะโอ้ตัวเถิกไวให้ทำง่ายอย่างนจะตัวเท่าไหร่มือหน้าประจักษ์เท่าไห่เาไหร่ก็พี่น้องมือนะกับบ่าวนิ่พอดีแหละแมนแมนแบบว่าถ่ายพี่น้องเบอร์ซาตินไหลไหลเข้าม่ได้ ไปายเสร็จแล้วครบนึแล้วครบนึงอัีด่ยอดังที่สองนะมานรอรุ่นน้ำกันนะเป็นอย่างไรมาหอดบอดแล้วอยากเป็นรึ้ยตเเอนขึ so ้นยาม้าบรรยากาศดีคร so ับอ่างไรล่ครับเพบ่งเนู้น โอ้ยไปทางไหล่ะไปผ่านเขาไปแลห้บุเข้าไปดอกความันเมือดทางไหนทงไหนเหรอโอ้ยไปทางไหนละ่ะเออโอ้ยมนะันแขกๆนยะังไ<ะ>งล้างที่สามไปมีโอ้ปวโดนนพี่นอ้อง ผิดพลาดทางเทคนิคตอนไหนเยอไปเลยไปเรียงล้างต่อไปเลยนะนยอ้าวตอนนี้ก็มาหอดแล้วน้องล้างที่สามบาทนี่งว่าจังไดล่ะว่าจังไดงไงเฮ้โดนปะโดนปีนปปสายศึยกษาโอ้ยล้างนี่งก็พิถ่ายทางเทคนิคเราบ่ได้ ใช่ผู้สาผูกเสื้องไว้ขักแน่ผู <c oughs> ้สาแหกมันไว,ว้แล้วลังแหลกหนึ่งโดนโอเคนะทาเบงลังต่อไปเลยนะลังนี่กับประโดนว่าอ <c oughs> ว่างไั้นเราล้งนี่เมื่อนะมันถือเขียดเนาทีมาเข้ามาแก้มือใหม่ไหมขาเอ้า,า,เ,อาเอาชิ้นขา,ปเ,าเป้าไไหนนะ โดนรบล้อยวะนะรบ้อยแ่านรบร้อยแล้วรบร้อยแล้วเถอกอีกวะนะอ่านไล้ตัวเถอกอีกแล้วตัเถอกอีกแล้วเบรีอยมื่อน้นโดนเขียดได้เมื่อนะวู้วฮ้่าฮ่าฮ่าฮ่ฮ่าฮ่าฮ่าฮาฮ่าฮ่่าฮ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 ่า่าฮ่าฮ่าฮ่าาฮ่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 า่าฮ่าฮ่าฮาฮ่าฮ่าาฮ่าฮ

ท่านก็ถือเราเอาเขาวุ้ยมันเก่าเด้อจับคาดอันหน่อยพวกหัวเผยเอ็งเอาบอหัวมันเออหัวป่าไปมาปูไปป่น้าชาอยู่ไหนนี่บ่ถือเข่าป่ะถือเข่าป่ะโอ้บ่สำเร็จเนาะฟังนี่ยผิดพลาดทางเทคนิคน้าชายยิงให้เบิ่งนด้วยฮะถือเข่าอีกสิยิงให้เบิร์นจุติเออยิงกระเป๋่างานมามันถือกิน บัเพื่เอาไปแกงมาห็นะอกว่าิดพททางเทคนิคนะะโอ้ฮะบววจ้มเห็ดทางเวจเห็ดทางใส่โอเคน้ำปาาบ่งล้างต่อไปเลยนะล้งหนึ่บ่โดเนาะอ่อนเยโอเคตอนตอนนี้ไม่ห่อนล้างต่อไปแล้วนะโอ๊กโค่าสันแก้มือจากเมื่อนั้นนะมั่ใส่ล้ำเก่านั่นแหละโอ้กล่องกระสันไปเยอเอยิงเงนกินกับเรา

หูาใสสุดอยู่นั่นเลยหูอีกยันไปดูมันเจ้านายเจ้านยไม่เขาจะหไม่ได้นะผิดพลาดอีกแลยร่ังนั่นเลยบางรังต่อไปแล้วนะ มาห่อรังต่อมาอีกแล้วเนาะบ้านนี้เป็นอย่างไรเนาะหลุดมุมกันเลยใส่ล้าเก่าอีกแล้วแหละเจ็ดสีโดนหรือบัวโดนหักโดนไปแถวซองสามโทน<ว>อย่างไรเลยฮะโอ้คือเก่าอีกบัวโดนบ่ พิ่พาทางเทคนิคอีกแล้วเบื้องล่างต่อไปแล้วนะม,มาฮอดอีกแล้วนอนลังต่อไปนี่เดี๋ยวเป็น,นอะไรกับมันเบื้องน้ำกันเลยนะสายฮอดหรอเปล่า,าเป็นจังไดล่ะเป็นจังไดนะั่งโดนอย่ปล โดนโดนบ่เร,บรเรียบร้อยเรียบร้อยอีกแล้วพี่น้องคนมาคือเก่าฮะคือเก่าโอ,โอ้คือเก่ากูเดียวเรียบร้อยตัวตัวพี่น้องเนยเรียบร้อยคือเก่าใช่ไหมวะโอ้ยเปตัวอะไรบุ้มีอย <c oughs> <c oughs> ังเปลี่ยนแปลงไปเลย <c oughs> โอ้ยถ้าเบิ่งแล้วน้ำมาในน้งสุดท้ายบ่ะนี่ขารลอยผิดพลาทาาทางตรงนี้กูมา ว่าจังได้ลังนี่ยคำหวยคำห้องไปเนาะตอนจะล้างสุดท้ายใจ,าจเย็นก็ได้นั่งสูดากิดจ <laughs> ังเลนเนยว่าจังได้ลหรอไ้เพียงดูคาอยู่อ่ะค <c oughs> าอยู่ป่ะ <c oughs> เ,เหมือนเดิมเหมือนเดิมเ่รเหมือนเดิมล้างนี่ยกับเือนเดิมโอ้ย ผิดพาททางเทคนิคล้วมีมือเลยตอนนี้เบลขี้เพิ่นกำลังขึ้นไปเนาะขึ้นไปเก็บฟักเพิ่งมาฟักกระเดาฟักกระเดาอันหวานบ่เอว่าจังไหนล่ะเฮ้ยงานดินกี่ดิกี่ดิงานนี้งานนี้นี่มีก้นปืนแหละโมแบนไปทางน้ำกุ้งกันนะ Hoặc nó ăn à ai à ai bao à gà nó nắng à tiret, nắng à tiret, nắng à tiret, tôi à được nắng à tiret, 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 ตีต้องเนี้ยงาตายนะตีตลงเหมือนคนลงน้ำเด้ก็นึกาข่าวมื่อนะบ่อปลาเขาขึ้นนะงกรจาะกลิงกลิงกลิงงวมึงเบยบ่งวาวมึงลายแท้ขึ้นเนี่ยไมเหลือเกินเะวะไงัไงะีนี้งานตาเ่งางัรอ่ะเออเอออ้ย้ เอาแบบนี้ด oh, well bon ับเลยนะเอาแบบดาบเอาแบบเนรดาเออนี่น anyway> ี่นี่นี่ก้นมึงหักเมื่อกี้ฮะบ่บ่บ่ไอ้ก้นมึงนั่นบ่หนาตาแตะเมื่อกี้งันอ๋อหง่าตาแด่น่ะทีต้องแน่โอ้หห่วยห่วห่วได้ทำนีได้เนาะไอ้ยานูนะ กือส <c oughs> ี่เลาบโอ้ยมตีทีไม่แห้ล้วมันค้งบป,ปลยดิวนี้ทงาดุบเนาะ,ะอยงไรจกมาดูหนึ่งโต่ายจากหลังกลับเก่าหลังเลยเก่าหลังสองโตสองโตนะตัว,ตวชันด้ตัวชันด้วยสินะ เอาไปเห็ดยังกินให้ได้อะไรกันมีวันดีสามนะเจพี่น้องเขาทำเอาไปเห็ดยังกินเอาไปเห็ดอะไรกินไงวานบวกกูคนกับปนเอาไปปิ้งกินปิ้งปนถังสลัดลาบอ่ะเออทำไมมันคู่คนกับป้งเนาะถังแซ่บแกงไปถึงสลัดแกงกะข่าแกงโน้โอเคเนาะมาหอสุดท้ายกะ ว่าทำนี่เลาก็ไ so ด้ว like ่าทำนี่แหละเ้าก็ใส่เทือที่สองนี่แหละเออเทือที่สองคงไปเทือที่สองก็ได้สองเลยแม่เงีนะเทือที่สามใหม่เถือที่สามใช่กว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเอกดติดตามหน่อแบบเป็นกำลังใจในการเห็ดคลิปเถื่อนานนะโอเคนะสบายดีเจอกันคลิปหน้านะตัวนี้นได้แต่วิดเนาะ